สวัสดีค่ะ พบกับหมวยหมวยกินตีหนีนอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็น อี พี สามแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็อยู่บนเรือ Grand Andaman นะคะ ซึ่งเราก็จะเดินทางไปตกปลานะคะ ไปตกปลาที่ทะเลอันดามัน ตอนนี้เราเดินทางอยู่ไปบอกว่าใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยน้ำพันเมตร ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ฉะนั้นก็นอนยาวๆไปเลย นี่ก็คือ คือที่นอนบนเรือตกปลาของเรานะคะ Grand Andaman นะคะ ก็เป็นเตียงสองชั้นนะคะ ชั้นล่างแล้วก็ชั้นล่างชั้นบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในห้องนี้ก็นอนได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปดเตียงนะคะ เอ่อโซนแปดเตียงเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามห้องนะคะ สามล็อก สาม หก แปด ก็ทั้งหมดสิบแปดที่นะสิบแปดท่านนะคะ สามารถนอนได้อย่างสบายสบายเลย ค่ะ แล้วนี่ก็คือเราอยู่ข้างเรือนะคะ บรรยากาศลองดูหน้าเรือไหม เห็นอะไรไหมเอ่ยหน้าเรือ ห้องนอนเราด้วยนะคะนี่นะคะ มีห้องนอนของเราด้วยนะคะ เป็นเตียงสองชั้นนะคะ หัวเรือนะคะ โอ้ท้องฟ้ายังสีฝนลงลงเม็ดนิดๆใจ ไปดูท้ายเรือนะคะ สมาชิกเราอยู่ท้ายเรือกัน บรรยากาศท้ายเรือนะคะ แล้วก็มีข้างบน
เนี่ยตัวเรือเราอย่างนั้นเนี่ยเรือแค่นั้นเรือครอบครัวเลย
เข้าปะ ถ้าฝากประจำนะคะนี่ก็จะเป็นที่ทานอาหารนะคะ แล้วก็นั่งชมวิวได้นะคะ ตรงนี้ก็เย็นสบายค่ะ เรือใหญ่ก็ไม่เมาค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของครัวนะคะ มีคนทำกับข้าวให้เรียบร้อย เหมือนที่บ้านเลยมีเตาแก๊สด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องครัว ส่วนนี้ก็จะมีห้องน้ำก็มีคนเข้านะ มีห้องน้ำอยู่สองห้องนะคะ มีคนเข้ามี โอเคโอ้ห้องน้ำก็โอเคเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวขอทางหน้าไปฟันห้องน้ำก่อนแล้วกัน คลื่นทะเลแรงมากเลยนะคะ ใครติดปลาแล้วมั่งเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่
นี่อาหารเช้านะ
โอ้
ใช่จริงๆแล้วไตเป็นคนทำนะ
คะที่ ที่เรือทำอาหารเช้ามี
นี่เหรอ
ไตฝีมือเป็น
อาหารให้ครบสามมื้อเลยนะคะน่าทานทั้งนั้นเลย
เก่งมาก ทำคนเดียวเมื่อก่อนนะ
ผมพูดแล้วผมกินผมก็กินได้หมดทุกอย่างนะแต่รู้ว่าอะไรอร่อย
อร่อยไหมก๊อฟ
อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
<laughs> จานหมงอร่อยไหม
แต่เนี่ยทำให้ทุกอย่างอยากลงมาไทยนะ
สุดยอดแล้ว
จานหมงอร่อยไหม
อร่อยครับ
นี่ บรรยากาศในเรือนะคะ เรือสะอาดสะอ้านนะคะ นี่วรพจน์ขึ้นมากินข้าว นี่ส่วนเชฟเรากำลังจะกินทูน่าสดๆ เชฟแจ็ค
ได้สักกระป๋องน่าจะดีนะพี่
<laughs>
เอาไหมพี่แจ๊ค โอ้พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแลกเข้ามือตัวเอง ไม่ได้
ค่ะ ตอนนี้เรือเราเนี่ยนะคะกำลังตกได้ yellowfin นะคะ น่าจะตัวหลายโลนะคะ เห็นไต่บอกว่า ประมาณสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบโล ซึ่งตอนนี้พี่เชฟเราสู้กับปลาไปประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะคะ ปลาไม่ยอมขึ้นนะคะ เดี๋ยวแบบนี้นะคะ ที่จะไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูปลานะคะว่าตัวใหญ่หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โลกิโลลุ้นเอานะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาสู้กับปลานานมากสิบกว่านาที โอ้โห อ๋อขึ้นมาให้แล้ว
โลกมาทั้งวัน
ปลาอะไรคะเชฟ
ปลาทูน่าครับ
กิโลคะเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกว่าทูน่า yellowfin
โอ้โห
อ่าจากทะเลฝั่งอันดามันทะเลอันดามัน
อันนี้เชฟตกเองเลยใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้ตกเองครับปลาเพื่อนปลาเพื่อนปลาเพื่อน
โอ้
ปลาเพื่อนเรายังเท่
โอ้โอ้โห
ประมาณหกถึงเจ็ดกิโล
โอ้โห ดูปลา นี่นี่ไอคนคนที่ตกได้มองอยู่ไอคนที่ตกได้มองอยู่
อ่า อ่านะครับนะครับมา อันนั้นอันนั้นคนบาป
<laughs> นี่เนื้อนะคะ เราก็กำลังจะทำ ซาชิมิ
เลือดอย่างเยอะ
ก็ทำลาบนี่ครอบครัวนะคะครอบครัวนี่ครอบครัว
สวัสดีครับ
แจ็คทำกินเลยพี่แจ็ค ใหญ่ๆเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลย กลับกล้องไงดี
ก่อนเลย
อืม นี่เนื้อส่วนไหนคะพี่แจ็ค
ท้องมันครับ
ท้อง
ปลาพี่ถ้าไม่ใช่ซาซิมิพี่นึกถึงเมนูอะไร
ถ้าไม่ใช่ซาซิมิหรอพี่
ซีฟู้ด
ถ้าไม่ใช่ซาซิมิ
ปืน อืม
มันจะเอาไปทำพวกผัดกะเพราพวกอะไรไม่ได้ไม่ได้
อื ม
ไม่นึกกันอยู่ว่า
สดกว่านี้ต้องลงไปในน้ำนะคะ
อ่าจับไปมั่ง
โอ้
หน้าตาดูดีมากอ่ะ
มืออาชีพอ่ะ
นี่เชฟคนทำ ค่ะ ก็วันนี้วันที่สี่นะวันที่สี่ วันที่สี่เดือนสิบเราอยู่บนเรือก็สามวันแล้วนะคะ มาวันแรกกับวันที่สองนี่ไม่ไหวเลยค่ะเมาเรือ กินยาแก้แพ้ไปทั้งหมดเจ็ดเม็ดแล้วค่ะตอนนี้ตอนนี้เริ่มรู้สึก คืนและก็ทะเลก็กว้างนะคะ ก็กว่าจะหากว่าจะหาตันที่หาปลาได้เนาะก็ค่อนข้างใช้เวลาเพราะว่าเจอพายุค่ะ พายุตอนกลางคืนตามเรดาร์ที่ขับไปก็ปรากฏว่าไม่เจอก็มาเจอตันที่นี่เป็นตันที่สอง ให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็ตรงนี้น้ำลึกเท่าไหร่นะคะเจ็ดร้อยเมตรเหรอ น้ำลึกเจ็ดร้อยเมตรนะคะ น้ำที่นี่ เพื่อนเลยค่ะ อากาศก็เย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดำหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวรีวิวให้นะคะ ว่าได้ปลาอะไรบ้างเดี๋ยวตอนนี้ขอ ไปดูด้านหลังเรือก่อนนะคะ โอ้นี่ก็คือเรือของเรา ค่ะเพื่อนๆและวันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ เราอยู่ในเรือเนี่ยสี่คืนห้าวันเนาะตั้งแต่วันที่สองจนถึงที่หกก็ได้ครบทุกรสชาติ เมาเรือไปอยู่สองวันนะคะ แล้วก็ตอนเมื่อคืนขากลับก็เจอคลื่นพายุอีกก็เมาเรืออีก สนุกค่ะเรือสะอาดนะคะ พนักงานพนักงานบนเรือไตเนี่ยนะคะ ดูแลดีมากเลยนะคะ แกลน ใช่ไหมเรือแกลนแกลนอันดามันนะคะ
แกนอันดามัน อาหารอร่อย
อาหารพร้อมสามมื้ออร่อยทุกมื้อที่นอนแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ซึ่งตั้งแต่นั่งเรือตกปลามาเรือลำนี้สบายที่สุดแล้วก็สะอาดนะคะ ก็ เอ่อมีปลาได้ทั้งปลาได้อาหารได้เพื่อนร่วมทริปนะคะ ได้ครบทุกรสชาติ ยังไงเนี่ยเอ่อเดี๋ยวในคลิปที่เราลงเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเอารูปปลามาให้ดูนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆมาให้ดู และตอนนี้นะคะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนที่เรากำลังเดินทางไปขึ้นฝั่งนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะเพื่อนๆก็หลังจากที่เราลงเรือแล้วนะคะครบสี่คืนห้าวันแล้วเนี่ยตอนนี้เรากำลังขนของนะคะลูกเรือขนของลงเรือรวมทั้งปลาที่เราตกได้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูโอ้โหปลา นี่เป็นกองเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทีนี้ก็จะมาแบ่งสมาชิกกันนะคะ ค่ะแบ่งเป็นกองเป็นกองแบ่งให้เท่ากันนะคะนี่ก็คือปลานะคะ เป็นปลาทูน่าใช่ไหมเขาเรียกว่าปลาเลยนะ
มีหลายสายพันธุ์ที่ได้มา
ไม่ที่หลักๆเลย
หลักๆก็จะเป็นทูน่า yellowfin
อ่า yellowfin นะคะ เป็นปลาที่ดี ของไทยเลย ดีอันดับหนึ่งของไทยเลย yellowfin ที่ไปทำซาซิมิแพงๆนะคะ
ที่ไปทำซาซิมิซูชิ
เนื้อหวานมาก เพราะว่าเราลองกันดู นี่โกกำลังทานเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจก็มาได้นะคะ เรือ Grand Andaman ไตเก่งมากลูกเรือก็น่ารักทุกคนเลย ยังไงวันนี้หมวยลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไป เนี่ยเอา ไป เราไม่ต้อง เดี๋ยวก่อนเปาทีหลัง
เราจะไปไงเนี่ย นู้นเหรอ
หลังได้ไหม
ปลาทูน่า
โลไอโล